แล้วเปิดฉากมายิงก่อนเลยครับวังน้ำเมาลูกนี้ก็ยังไม่ตรงกรอบครับ ในครึ่งเวลาแรกก็ดูเหมือนจะ โอ้ลูกเกมเนี่ยเป็นรองทางด้านป.พิมลมาศเยอะเลยครับ บอลยังกลับมาได้ครับ โอ้แล้วให้สัญญาณไม่ไหวครับอาร์ต บอลยิงไกลไม่ตรงกรอบ แล้วจังหวะนี้น่าจะมีการเปลี่ยนตัวอาร์ตมา ดูว่าก็ยังจะฝืนเล่นแต่ว่า ดูเหมือนว่าน่าจะเล่นต่อไม่ไหวครับน่าจะต้องขยับแล้วครับด้านข้างสนาม โอ้อาร์ตเล่นต่อไม่ไหวแบบนี้น่าเสียดายเลยครับ ก็ต้องบอกว่าขาดอาร์ตไปคนหนึ่งนี่ ตัวยิ่งไม่ค่อยจะมีอยู่แล้วสำหรับวังน้ำเมาวันนี้ครับ เปิดเปลี่ยนแกนมาทางขวากัดจับลงได้แล้วจะให้บอลลูกนี้ยังไม่ผ่านครับ น่าจะลุยฝ่าไปก็ไม่ได้ครับดักกลับมาได้ครับปอพิมลมาศชน ตัว ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ชนอีกทีนึง เคาะมาตรงกลางครับบอล ขยับแล้วให้มาพี่ไก่ ล็อกไม่ผ่านครับจังหวะสอง วังน้ำเมา จะได้หรือเปล่าครับโอ้โหดูแทงต่อมาจังหวะนี้ตรง ผู้ข้างหน้าก็ดูว่าวิ่งไม่ทันอีกครับ น้ำหนักก็ยังขาดขาดเกินเกินกันอยู่ครับ ตุ้มย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับวังน้ำเมา เปิดเปลี่ยนแกนสวยออกมาขวามีพื้นที่ครับจังหวะนี้แล้วตัดสินใจยิงก็ไม่ตรงกรอบอีกครับแต่ว่าผู้ตัดสินชี้ไปที่มุมธงครับให้เป็น corner kick ทางด้านกาบขวาครับ ไปมุมอีกแล้วครับเล่นสั้นมาวังน้ำเมายัดโอ้โหกึ่งยิงกึ่งผ่านเข้ามาในกรอบเขตโทษลูกนี้ก็ ไม่โดนใครแล้วออกข้างไปเองครับ ทุ่มเร็วมาชน ก็ถือว่า ตำแหน่งศูนย์หน้าเนี่ยตอนนี้นักปอพิมลมาศเนี่ยชนลงเป็นตัวหลักเลยครับ ก่อนหน้านี้ก็มีการสลับสับเปลี่ยนกันมาบ้างครับแต่ว่าหลังจาก ไม่มีลุด ไม่มีท็อปครับก็ศูนย์หน้านี่กลายเป็นตัวหลักไปเลยครับตอนนี้สำหรับชนครับ แต่มุมยกไปเสาไกลลูกนี้ก็ยังหม่งทิ้งได้นิดนึงครับสำหรับวังน้ำเมาเราจะสวนกลับขึ้นมาตรงกลางเอาแล้วขึ้นมา 2-3 คนครับวังน้ำเมา โอ้แต่กองหลังปอพิมลมาศแกก็ยังลงกันเร็วครับโอ้โหแล้วจังหวะนี้ตัดสินใจวอลเล่ลูกนี้ก็หลุดออกนอกกรอบไปเองครับ ทิ้งบอลยาวลูกนี้ก็ไม่มีอะไรครับ
กายาลี่อินเตอร์ อตาแลนตาดีหน่อยพี่อ้ออีกตัวหนึ่งผม มีอยู่บอลต่อด้วย
ทิ้งบอลยาวขึ้นหน้ามาอีกครั้งหนึ่ง แล้วสุดท้ายก็ไปฉลับผู้เล่นของป.พิมลมาศออกหลังครับกรรมการให้เป็นเตะมุมกับทางด้านวังน้ำเมาครับเล่นสั้นเลยครับจังหวะนี้เราตัดสินใจยิงยัดเสาแรกครับ โอ้โหก็ยังยิงไม่ตรงกรอบเหมือนเดิมครับสำหรับวังน้ำเมา ให้มาไก่ กลับมาตั้งกันใหม่ตัวเปิดลึกมาไก่โอ้โหจะจับบอลลูกนี้ลงไม่ได้ครับ ทิ้งบอลยาวขึ้นหน้ามาอีกครั้งหนึ่งก็ยังไม่ผ่านครับ แต่แล้วจะแหวกตรงกลางสุดท้ายก็ไม่ได้ครับพี่ไก่ดักกลับมาได้ปอพิมลมาไหลมาซ้ายมีพื้นที่ครับกัดจับบอลได้แล้วไหลต่อไม่ได้ครับโอ้โหติดนิดเดียวครับทางด้านวังน้ำเมายังดักได้สวยครับแล้วจะโต้กลับขึ้นมาตรงกลางมีเพื่อนประคองอยู่ทางซ้ายก็มีครับไหลมา ล็อกเข้าซ้ายแล้วจังหวะสุดท้ายกรรมการไม่ว่าอะไรครับโอ้โหโดนเบียดมาจากด้านหลังแล้วลูกนี้น่าจะเจ็บครับเตะทิ้งออกข้างไปเลยครับ
หนักเลยอินเตอร์กูหนักเลย กาดโดน2-0แล้ว
เจอใครอ่ะ
ดูบอลเหรอเอาดิ เอาไปเตะไหน เรามาคืนด้วยนะ เนี่ยยืมแล้วหายยืมแล้วหายไปเลยวิ่งไปตามหมู่บ้านเลยนะเว้ยตัวเล็ก
หนักเลย
อย่างที่ผมบอก อาตาเนียอาตาลันตาอินเตอร์ฟิอออิตาลีผมมี4ตัว
ไปหมดเลย
ไปเฮ้ยเยอะก็ตอนนี้ก็ยังมีอาตาลันตาไงที่ขึ้นนำเสียแน่อยู่
บอลโยกแล้ว ถ่ายออกทางขวากัดบอลอีกทีหนึ่งโอ้โหจ่ายบอลแรงไปนิดหนึ่งแล้วจะสวนกลับมาวังน้ำเมา ยิงไกลแล้วโอ้โหนี่ครับสุดสวยเลยครับลูกนี้ครับ โอ้นี่อย่างน้อยๆครับประตูนี้นี่ถือว่าโอ้โหเรียกความมั่นใจกลับมาได้บ้างครับสำหรับวังน้ำเมาครับ
ไอ้เหี้ย
โอ้โหเหมือนไม่มีอะไรครับบอลกระโดดตกกระดอนอยู่ตรงกลางสนามครับ
ได้ชูสุภาษา
โอ้นี่โอ้โหนี่ได้ชูดเลยลูกนี้บอลโค้งไปล่วงเลยครับ โอ้ต้องยอมจริงๆครับลูกนี้สวยจริงๆครับผู้รักษาประตู จะทำยังไงครับ
ต้องเป็นผู้ที่เล่นด้วยนะ
โอ้ดูว่าวังน้ำเมาแล้วชิปจังหวะนี้ทางซ้ายพักบอลลงแล้วโอ้โหเนี่ย ถ้าพักบอลลงแล้ว โอ้บอลไม่ห่างตัวในโอกาสที่จะทำประตูนี่มีเลยเมื่อสักครู่วังน้ำเมาไม่ถ้าเกิดจับพลัดจับผลูได้ประตูที่2ขึ้นมาครับ โอ้โห ป.พิมลมาศดูว่าเดินเกมรุกอยู่ดีๆครับ เจอยิงไกลสุดสวยไป โอ้พังงะเลยครับเมื่อสักครู่
อินเตอร์ต่อ
เตอร์รอง
ใครต่อ
คาตาเนียต่ออินเตอร์อะ นำอินเตอร์ไปแล้วอ่ะ
เตะมุมทางด้านกาบขวาสำหรับป.พิมลมาศยัดมาจังหวะนี้บอล กัดอ้าวแล้วคืนมาไม่ดีจังหวะนี้วังน้ำเมาเอาดักบอลกลับมาได้แล้วจะสวนกลับก็วังน้ำเมาล็อกเข้าซ้ายมาลูกนี้ ล็อกอีกครั้งหนึ่งยังไม่ผ่านครับ กัดฝ่าออกทางซ้ายชน ทางขวามีซ้ายมีฝ่ามาที่บอลจับแล้วเปิดโอ้โหจะปาดไปเสาไกลไม่ได้ครับ กัด บอลอ้าวแล้วตกมาใส่กัดอีกทีนึงยิงสวนใหม่ตรงกรอบครับ การเตะจากปากประตูครับทิ้งบอลยาวขึ้นหน้ามาโอ้พักลงสวยคราวนี้ ทำไมลูกที่ จะได้ยิงเนี่ยไม่พักบอลแบบนี้ <laughs> น่าเสียดายครับสำหรับวังน้ำเมา โอ้จังหวะนี้จ่ายก็ไม่เข้าใจกันอีกครับป.พิมลมาศซูมเร็วมาครับวังน้ำเมา ดักกลับมาได้แล้วดูครับผิวหลบมาหนึ่งคนฝ่าเปลี่ยนแกนออกมาซ้ายครับ ไหลตามช่องมาชน จังหวะนี้ยังไปแก้กลับมาได้ครับป.พิมลมาศย้อนกลับมาตั้งกันใหม่เปลี่ยนแกนข้ามฟากมาทางขวาเลยครับกัด ไหลมาบอลตัดมาพี่ไก่แล้วแม่จังหวะนี้นี่ครับ ก็ต้องบอกว่าป.พิมลมาศเนี่ยอยู่ในแดนตัวเองก็ถ่ายบอลไปมาครับแต่พอข้ามแดนมาแล้วเนี่ยแม่สปีดบอลเหมือนจะเพิ่มเร็วขึ้นเยอะเลยครับ ชิปออกไปทางซ้ายก็ยังไม่ได้ครับ กระโดดอีกทีนึง อ้าวแล้วโอ้โหบังลูกนี้บอลแม่เตะทิ้งออกมาได้ ข้างหน้าไม่มีโอ้โหแล้วบังเกือบจะเสียบอลเหมือนกันครับเมื่อสักครู่ตัว โอ้โหดูว่าบอลก็ตามองที่บอลครับไม่ได้เห็นผู้เล่นมาจากด้านหลังครับ แล้วข้ามฟากทางซ้ายจังหวะนี้โอ้โหไหลมา แล้วกัดโอ้โหเสียท่าเลยครับลูกนี้ นึกว่าจะเลี้ยงกลับหลังมาครับ ที่ไหนได้ ล็อกบอล โอ้แล้วมาเรียกฟรีคิกถือว่าระยะนี้ระยะอันตรายเลยครับ มาแล้วมาดูว่าฟรีคิกของวังน้ำเมาถ้าลูกนี้จับพลัดจับผลูยิงเข้าขึ้นมาครับ มีโอกาสครับตามหลังอยู่2ประตูเราปั่นโค้งลูกนี้หลุดออกนอกกรอบไปเองครับ แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวด้านข้างสนามเดี๋ยวต้องรอลูกท้ายก่อนครับ ไหลมาชนแต่แตะหลบลูกนี้ไม่ได้แต่กรรมการมองว่ายกเท้าดักไว้ก่อนครับ นี่จังหวะกระทบกระทั่งกันครับก็รู้จักเดินมาจับไม้จับมือดูอาการผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีครับเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับหลายๆทีมครับยังไงทางทีมงานต้องขอขอบคุณครับ ผู้เล่นที่ มีน้ำจิตน้ำใจต่อฝ่ายตรงข้ามเนี่ยต้องบอกว่า มันไม่มีอยู่ในกฎกติกาแต่เป็นน้ำใจนักกีฬาที่มีสปิริตให้แก่กันและกันครับก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีครับ จะเปลี่ยน ตัวออกมาครับ คนที่จะลงมาทางด้านซ้ายน่าจะเป็นเบียร์ครับ ฟรีคิกจังหวะนี้ครับนอกกรอบเขตโทษครับทางด้านซ้ายครับพี่ไก่อยู่ที่บอลปั่นโค้งแล้วก็ไม่ตรงกรอบครับแม่จังหวะนี้นี่กะตั้งใจยิงเลยครับ ตั้งเตะจากปากประตูครับ ทิ้งบอลออกมาทางซ้ายลูกนี้พักอกไม่โดนครับ ไก่ ย้อนกลับมาเปิดทิ้งยาวขึ้นหน้ามาปล่อยขึ้นมาก ทุ่มเร็วมาไม่แต่ต้องผ่านดูว่าพักบอลจังหวะแรกไม่ดีแต่ว่าบอลสุดท้ายไม่ออกด้วยครับดูว่าแย่งกันอยู่ พี่ไก่ไปแย่งกลับมาได้ปล่อยขึ้นมาเอาแล้วตรงกลางบอลไหลทะลุช่องตรงนี้ชนจับแล้วพลิกเข้าขวายิงแล้วไม่ตรงกรอบก็บอลสุดท้ายไปแฉลบผู้เล่นของทางด้านวังน้ำเมาออกหลังครับ เสียเป็นเตะมุมให้กับปอพิมลมาศอีกแล้วครับ เตะมุมยกไปเสาไกลลูกนี้โหม่งสวนกลับมาก็ยังไม่ผ่านผู้ประตูอ้าวแล้ว โอ้โหจังหวะนี้
ไม่ผมแจ้ง อ๋อการที่เขาโอ้นี้ก่อนผมดึกเลย ผมเตะตั้งแต่6 โมง 5 โมงจน6 โมง ของพี่ พี่ผมถาม ผมนั่งรอเล่นข้าวสามตัว สายคู่ ของอาทิตย์หน้าผม มันมีเจ็ด
ทิ้งบอลยาวขึ้นหน้ามาอีกครั้งหนึ่ง ยังเป็นปอพิมลมาศครับ ดักกลับมาได้ ไก่ เบิ้ลออกทางซ้ายกัด บังอยู่แล้วพลิกหลบกลับมาได้ครับทะลุขึ้นมาตรงกลางแทงออกมาทางขวาพี่ไก่ แต่เข้าในแล้วทางซ้ายมีประคองอยู่โอ้โหดีดเองจังหวะนี้บอล ล็อก
ตอนนี้น่าไม่รู้แล้วเนี่ย
โอ้โหดูว่าบอล และคนเดียวไปไม่ได้ครับโดน 2-3 คนแล้วจังหวะนี้เตะฉลับออกข้างไปเลยครับ
ครับผมวันพฤหัสไงผมโทรหา
เปิดยาวมาลูกนี้ก็ยังไม่มีอะไรครับสำหรับวังน้ำเมา เวลาในครึ่งหลังเนี่ยก็ถือว่า เหลืออีกประมาณ6 นาทีเศษๆครับ ยังพอมีเวลาอยู่ครับสำหรับทั้งสองทีม เบิร์นยาวลูกนี้แล้วจังหวะสุดท้ายกรรมการให้เป็น เตะมุมกับปอพิมลมาศครับจังหวะสุดท้ายไปฉลับ ผู้เล่นของวังน้ำเมาออกหลังครับ แล้วจังหวะนี้กรรมการให้เป็นฟรีคิกกับทางด้าน ป.พิมลมาศครับเมื่อสักครู่ครับโอ้ไป เข้าจากด้านหลังครับ ไปฟรีคิกจังหวะนี้ทำท่าจะเล่นสั้นแล้วเปิดมาเสาไกลโอ้โหกัด จังหวะนี้ได้โหม่งเต็มๆครับแต่ว่าโอ้บังคับทิศทางได้ไม่ดีครับ โอ้โหแล้วเล่นจังหวะนี้ไม่ดีครับ เสียกลับมาให้ป.พิมลมาศตรงกลางพี่ไก่ ขยับแล้วยิงไกลก็ยังไปติดบล็อกครับเสาสอง ยิงสวนแล้วก็หลุดออกไปไกลเลยครับป.พิมลมาศ ทิ้งบอลยาวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งจังหวะนี้ก็ยังไม่ผ่านนะพี่ไก่หม่งทิ้งออกข้างไปได้ ทุ่มยัดมา จังหวะสุดท้าย เป็นบอลทุ่มของป.พิมลมาศอีกครั้งหนึ่งครับ กัด ทุ่มมาพี่ไก่ วนหลบอยู่ ไหลมาบอลทางขวามีประคองจ่ายแล้วจัดให้โอ้โหจะทำชิ่ง 1-2 ไม่ได้ครับ แล้วจังหวะจะดักกลับมาก็ดูครับพี่ไก่แย่งกลับมาได้พามาเองตรงกลางทะลุมาหนึ่งคน ไหลไม่ผ่านจังหวะ2โดนโอ้โหลุม 3-4 คนไปไม่ได้ครับ ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับเบียร์ยกข้ามมากัดจังหวะแรกก็จับบอลไม่ดีครับเสียบอลกลับมาให้บอลน้ำเมาครับ ล็อกหลบโอ้โหนี่ครับสวยจริงครับหน้าไหลมาจังหวะนี้ซ้ายสุดแต่หลบแล้วกรรมการให้เป็นฟรีคิกครับโอ้โห นี่ครับสวยตั้งแต่จังหวะล็อกหลบเลยครับดูครับโอ้วังน้ำเมาถ้าเซตนี้ได้ประตูนี่มีโอกาสเลยครับเวลายังพอมีครับอีก4 นาทีเศษๆครับในครึ่งเวลาหลัง อย่างน้อยๆนะพวกเขาครับ ไล่มาเป็น2-3เนี่ยถือว่าป.พิมลมาศก็น่าจะกดดันมากกว่านี้ครับ แล้วมาดูฟรีคิกจังหวะนี้ครับ ปาดอ้าวแล้วเรียบร้อยครับนั่นแหละครับโอ้โหนี่ครับ โอ้ดูครับเซตพีซจังหวะนี้อย่างที่บอกครับถ้าได้ประตูครับช่วงเวลาที่เหลืออยู่ครับยังพอมีเวลาครับโอ้โห เราไล่มาเป็น2-3โอ้ไม่น่าเชื่อเกมนี้ครับป.พิมลมาศนำ 3-0 กลับมา 3-2 จะเป็นเหมือนทางด้าน PFCA วีน่าหรือเปล่าครับวันนี้เกือบจะไม่ชนะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่พวกเขาก็ยังคงนำอยู่1ประตูครับสำหรับป.พิมลมาศ เนี่ยมีโอกาสจะไปใช้โอกาสเปลืองไม่ได้ครับ ให้มาสวยครับ แล้วมาขุกขิกกันอยู่จังหวะนี้เนี่ยตอนนี้นักเตะของวังน้ำเมาสู้ทุกคนครับ แล้วจังหวะสุดท้ายไหลมาซ้ายจับแล้ว ล็อกยิงชันแหลบแล้วก็เรียบร้อยครับบอล โอ้โหนี่ครับบอลครับดูครับบอลใจเย็นครับทำท่าจะยิงครับล็อกหลบหลังหักเลยครับกองหลัง โอ้โหเพิ่งจะไล่มา2-4เมื่อสักครู่ครับแต่ว่าตอนนี้โดนทิ้งห่างไปอีกครั้งหนึ่ง ยิงลูกนี้ชันแลบแล้วก็ยังเป็นบอลของวังน้ำเมาครับ เปิดลึกมาแล้วโหม่งโอ้โหลูกนี้แม่โดนหนาไปหน่อยครับ ครับรออยู่จังหวะนี้ไหลมาพี่ไก่ ย้อนออกไปทีหนึ่งแล้วยิงโอ้โหบอลชันแหลบคานออกหลังครับ แล้วไปสวยจังหวะนี้ให้มาตรงกลาง 1-2 หลุดขึ้นมาทางซ้ายครับสำหรับป.พิมลมาศขึ้นมา 4-5 คนโอ้โห จังหวะลูกนี้เลี้ยงบอลหลุดออกข้างไปเองครับ เปิดยัดมาแล้วดึงจังหวะหลอกสวยจังหวะนี้เอาแล้วขึ้นมาทางซ้าย 3-4 คนครับป.พิมลมาศไหลออกมาสุดเส้นบอล ย้อนกลับมาที่ไก่ เปิดแล้วบอลสุดท้ายฉลับไม่กรรมการไม่ว่าอะไรครับลูกนี้ กระดกต่อก็ยังดูว่าปอพิมลมาศบังอยู่ จังหวะสุดท้ายบังไม่มิดครับแต่ว่าเบียร์อ้าวแล้วไปปล่อยบอลตกจังหวะนี้ยิงแล้วโอ้โหยังรับเข้าทองไม่ได้ครับ โอ้เบียร์เล่นจังหวะนี้หวาดเสียวเลยครับบังนี่บังไม่สุดครับ ตัดเข้าในมาบอลยิงแล้วก็ไม่ตรงต่อแม่กึ่งยิงกึ่งจ่ายครับ แล้วกัดไปเตะลูกนี้เข้าประตูอีก กรรมการไม่ว่าอะไรครับทดเวลาบาดเจ็บกัน2 นาทีครับสำหรับเกมในครึ่งเวลาหลังเพราะฉะนั้นในคู่ถัดไปครับระหว่าง ทางด้านเต็งบวยกับบางบอลวิลล่ายังไงมาถึงสนามแล้วก็เตรียมตัวได้เลยครับ จบจากเกมคู่นี้จะได้มีเวลาลงไปอบอุ่นร่างกายครับ ขึ้นมาทางขวาปอพิมลมาศครับเอาเลี้ยงตัดเข้าในมาจังหวะนี้ทางซ้ายมีประคองอยู่กัดไหลกลับมาทางขวาตั้งป้อมแล้ว ยังไม่ยิงครับกัดอีกทีหนึ่งแล้วยิงไปติดตัวผู้รักษาประตูครับ ผู้จะสวนกลับมาก็ยังไม่แม่นครับเบิ้ลยาวลูกนี้แล้วก็ปัดทิ้งออกมายังเป็นบอลวังน้ำเมาครับตอนนี้อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับ2 นาทีที่เหลืออยู่ครับ เปิดยาวมาลูกนี้ก็ยังไม่แม่นครับ เล่นสั้นครับปอพิมลมาศ เบียร์ขอออกมาซ้ายครับ แล้วเปิดตัดกองหลังมาสวยครับบอลไปเก็บได้ริมเส้นครับทางซ้ายตัดเข้ามา โอ้ยังต้องรอเพื่อนเติมครับจังหวะนี้ดูครับโดนล้อมอยู่2 คนให้มาตรงกลางไก่จับแล้วดีดลูกนี้โอ้โหไม่ตรงตัวผู้รักษาประตู มีกั๊กนี่เข้าไปพัวพันกับผู้รักษาประตูอยู่ด้วยครับแต่ว่าก็ทำอะไรไม่ได้ครับ เล่นเร็วมาปอพิมลมาศโอ้ตอนนี้นี่เปิดหน้าแรกกันเลยครับ เบียร์ชิปมาไม่ผ่านครับจังหวะ2เตะทิ้งออกมาก็ยังเป็นบอลที่หมดมากครับ แล้วกรรมการให้เป็นลูกฟาวไปก่อนครับแม่แหย่เท้าเข้าไปจังหวะนี้ครับ เล่นเร็วเลยครับให้มาทางซ้ายครับวังน้ำเมาซ้ายสุดมีเพื่อนประคองอยู่จับแล้วยิงเสาแรกลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับโอ้โห ปั๊มบอลกันกัดมาทางซ้าย2-2แล้วลูกนี้กัดยิงดีดโอ้โหไม่ผ่านผู้รักษาประตูครับ ก็ยังได้เป็นเตะมุมครับสำหรับทางด้านปอพิมลมาศครับ เตะมุมจังหวะนี้เล่นสั้นมาบอล ล็อกหลบสวยแล้วคายบอลให้เพื่อนกัดจังหวะสุดท้ายครับกรรมการก็เป่านกหวีดกลางหมดเวลาการแข่งขันครับขอเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมครับที่กลางสนามเลยครับ ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยครับวันนี้แม่ มีหวาดเสียวเล็กๆครับตอนนี้ทางด้านวังน้ำเมาไล่มาเป็น2-3ครับแต่ก็เป็นปอพิมลมาศครับวันนี้ก็เอาชนะไปได้ครับ ก็ต้องบอกว่า เล่นได้ดีกว่าครับเกมนี้ก็ เก็บอีก3คะแนนครับขึ้นไปไล่กดดันจ่าฝูงอย่างทางด้าน PSA พีน่าหรือว่าทางด้าน